สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> มื้อนี้แม่ตู้กะ มากินข้าวแล้วก็เนาะโซเล ม่วนๆค่ะ ตอนนี้กำลังเบิ่งมาดามนุชอยู่เนี่ย มาดามนุช in Norway พะนะ เอาเสียงบ่ได้เอาเสียงขึ้นเด้อเพราะว่าเดี๋ยวจะ มีเสียงแทรกหรือว่า อะไรวะ เพลงอีหยังจังซี่นะ เดี๋ยวมีโฆษณาเข้ามา <laughs> ก็เลยต้องเอาเสียงลง กินข้าวนำแม่ตู้เด้อ บ่ต้องเห็นดอกว่าแม่ตู้กินอีหยังกินน้ำพริก ใส่ชามข้าว หลายๆคนก็ <laughs> บิมมึงไม่เอาชามข้าวหมามาปะโทหมานี่เทวดาของดิฉันเลยนะคะ เพราะว่าแม่ตู้เป็นคนฮักหมาฮักแมวเนาะ ฮะ2 ขีด แม่ตู้ซื้อมา450ปะนะ ผักเผือกยังอยู่แถวแม่ตู้แพงๆ ซึ่งแม่ตู้บ่เอามาขายแล้ว อยากกินก็ไปซื้อเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆมิวนิกอ่ะ เข้าไปได้เออเดี๋ยวแม่ตู้อาจจะได้ไปเบอร์ลิน บินเดี่ยวเท่าหน่อย ต้องไปทำพาสปอร์ตนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต้องติดต่อสถานทูตก่อนเพราะว่า เพิ่นอาจจะรับได้มื้อละ10คนนะล่าสุดแต่โดนนะที่แม่ตู้อ่านแต่ตอนนี้แม่ตู้ก็ไม่รู้แล้วว่ายังไงต้องติดต่ออีกที่หนึ่ง หรือบางที่อาจจะรอกงสุลสัญจร แต่ว่า เวลามันจะให้อีก3 เดือนอะ ทางเมืองแม่ตู้ส่งจดหมายมาว่า จะต้องไปเปลี่ยนบัตร แล้วบัตรตัวเนี่ย มันจะต้องเหมือนกันกับพาสปอร์ต เวลามันจะได้ไล่กันไง บ่แม่นว่าพาสปอร์ต จะเบิดอายุแล้ว แล้วยังประมาณนี้นะ เพิ่น ส่งจดหมายมาเมื่อวานเมื่อก่อน จริงๆไปใกล้ๆนี่ก็ได้นะแฟรงก์เฟิร์ต ถ้าแม่ตู้อยากไปเบอร์ลิน <coughs> บินไปแป๊บเดียว แล้วก็บินกลับ ไปแค่ไปติดต่อสถานทูตแต่ว่าถ้าแม่ตู้ไปเนี่ยอาจจะอยู่สัก2 คืนถ้าไปนะ เพราะว่า อยากไปร้านเอเชียน่ะ มันต่างกันมากเลยเนาะเพราะว่าอหย่าง เมือง ใน ของกินในเมืองเนี่ย มันจะถูกกว่าไง เออถอยไม่ได้ มันจะถูกกว่าของกินนอกเมืองนะ แถบที่อยู่นี่มันแพง ของกินมันแพงเพราะว่ามันอยู่ไกลปืนเที่ยง มันไม่เหมือนในเมือง ไม่เหมือนในมิวนิกหรือว่าไม่เหมือนในเบอร์ลินในสตุตการ์ดในเมืองใหญ่ๆเนาะ เห็นเขาเจ้าไปซื้อแบบร้านใหญ่ๆแล้วก็ <coughs> อยากซื้ออยากไปซื้อนำตอนแม่ตู้ไปเบอร์ลินนะ ไปคนเดียวแม่ตู้ก็สิตระเวนเลย กูจะไปกินที่ไหนบ้าง บางที่อะ เขาไปกินที่ตึกอะไรเนาะ เดคาเวใช่ไหมเดวาเอออะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ซึ่งตรงนั้นนะแม่ตู้เขาไปย่างเบิงนะ ของแบรนด์เนมเยอะมากเลยบอกตรงๆว่าไม่ได้แอมบิมหรอกคนละ division กันกูไม่มีตังค์จ่ายเฮาก็ได้แต่เบิงแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ของแบรนด์เนมพวกกระเป๋าถือต่างๆเนาะแม่ตู้โอ้โหแพงมากเลยอะ ซึ่งแม่ตู้ก็เนาะ บางทีกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ย เป็นหลายๆหมื่นเนาะคนที่เพิ่นมีเงินเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็ซื้อเนาะอันเฮาก็ทุนน้อยเฮาก็ใช้ตามทุนของเฮาล่ะ แม่ตู้ก็ได้ไปเบิ่งนำเขาแล้วขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งไปซื้อไปกินอาหารไทย มันมีอาหารไทยอยู่ตึกสูงๆเลยนะ แม่ตู้เขาไปกินไส้กรอกทอดไปกินปลาส้มทอดแหมก็คนไทยเห็นพี่น้องคนไทยหลายๆอยู่นั่นเพิ่นเฮ็ดงานกันอยู่นั่นนะสมัยตั้งแต่บ่ทันได้มีอันวีดวาดวีดวาดนี่นะ ไปมือก็ไป ด้วยความที่ เฮาบ่ฮู้เหนือฮู้ใต้ นี่เลย เพื่อนนำทาง GPS เรานี่เอง มันชอบพาวนไง วนวนวน วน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 จนสุดท้าย หาบ่เจอต้องเอิ้นแท็กซี่อะ บางทีก็บ่เข้าใจเทคโนโลยีอะ <laughs> มึงสิพากูวนเฮ็ดหยังสรุปเดี๋ยวได้เอิ้นแท็กซี่ไปคนละโยชน์กันเลยอะ บักเขือเนี่ย ก็ชอบกินเนาะ แต่บางที่มันแพงโพด ก็ซื้อบ้างแต่ไม่บ่อย ก็ถึงบอกว่า ทำงาน เฮ็ดเงินมาอันใดที่มันเป็นความสุขของเราก็เอามากินบ้าง บ่แม่นว่าขี้ถี่เก็บเก็บเก็บตายไปบ่เอาพอบาท ก็เอาพอดีเนาะ หามาก็กินแหน่ ส่งเสียทางบ้านแหน่นู่นนี่นั่นไป ถ้าเก็บไว้อย่างเดียวโดยที่บ่มาบำรุงบำเรอเจ้าของเลยมันก็ถ้าไม่กินจะเอาแรงที่ไหนมาทำนะ คิดเบิ่งสะดวกสะดวก อันนี้ก็ บักม่วง บักม่วงกวน น้องสาวเอามาฝากน้องรักเอามาฝาก อยู่เมืองใกล้ๆนี่แหละ ยังกินไม่หมดเกือบหมดแล้ว ชอบกินมากเลยอะแต่เวลากินมันมักติดแข้วอะ อันบักม่วงกวนนี่บ่ว่าสวหรือบ่สวก็ติดแข้วเนาะ เวลากวนมันเหนียวๆนะ ข้าวแป๊บตาย มื้อใดมีแจ่วกินข้าวนะ สามถ้วยบ่อยู่ มื้อใดมีน้ำพริกอะ ตับหาย ตับหาย <coughs> คุณนุช <laughs> คุณนุช <laughs> ได้พิน ได้พิน อันนี้อีกบ้านหนึ่งนะ แม่ตู้สิไปจะแสดงความยินดีนะครับ อ่อนๆ อะ สำหรับแม่ตู้นะ ถ้าเป็นมะเขือเปราะนะ ถ้าอ่อนๆ แม่ตู้เอาไปแกงแซ่บ แต่ถ้าเอามากินกับน้ำพริกอะ เอาแก่ๆ มากินจั่งแซ่บสำหรับแม่ตู้นะ เม็ดแดงๆ แม่ตู้ว่ามากิน บัดนี้ผู้ลางคนแม่ตู้ก็เห็นหมู่แม่ตู้สิบ่กินเม็ดบักเขือ นางจะรอกินแต่เปลือก เออ แปลกดีเนาะ แม่ตู้ว่าเปลือก ในมันอะ มันหวานนะ ในบักเขือแม่ตู้ว่ามันหวานไง แต่นางไม่กิน นางเลาะกินแต่เปลือก <laughs> ก็แปลกดี ก็คือว่าเนาะ มักไผมักมัน บ่ว่ากัน ความชอบไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้ ชอบไผชอบมัน <coughs> แม่ตู้บอกเลยว่าตอนนี้แม่ตู้เมื่อยนำพี่ยู เพราะฉะนั้นก็ลงทุกมื้อล่ะ ก็สิไปหาพี่น้องคือเก่าล่ะ ตอนนี้นะ จะคุยเรื่องภาษีนำ แม่ตู้เนี่ย ให้ที่อยู่ถาวรที่ประเทศเยอรมนี แล้วเขาไม่ให้แม่ตู้เสียเงิน ไม่ได้ซีโร่นะ ไม่ได้ 0% ตอนนี้ยูยังต้องเสีย 30% อยู่พะนะ เปลี่ยนแล้วก็คือเอา เพราะว่าตอนแรกแม่ตู้มีบัญชีตอนแรกอะ ให้เป็นที่อยู่ถาวร ฉันเป็นที่อยู่ถาวร บัดนี้พอมาฮู้ว่า ถ้าเฮาใส่เป็นคนไทยจังซี้นะ เพิ่นก็สิต้องให้เสีย 5% แม่นบ่ <coughs> หรือว่าเสียศูนย์เลย แล้วบัดนี้ แรกเริ่มเดิมทีน่ะ แม่ตู้ว่าให้ที่อยู่ถาวรที่นี่ อยู่ถาวร บัดนี้มันก็วุ่นว่า วุ่นว่า ฉันต้องการบัตรที่ทางราชการออกให้ นู่นนี่นั่น ก็ให้ไป พอให้ไปแล้วก็บอกว่า ที่อยู่มันไม่ตรงกับครั้งแรกที่เธอให้ไว้ สรุปแล้วแม่ตู้ก็เลย มันบ่เกตมื้อวานนี่ แม่ตู้ก็เอา ถ้ามึงอยากหัก 30% มึงก็หักไปเลย แต่ก่อนที่มึงจะหักน่ะ มึงช่วยให้เงินกูด้วย มึงถึงจะมีเงินหัก แม่ตู้คิดในใจ <laughs> เว้าพื้นพี่ยูกัน <laughs> เผาพี่ยูก่อน โอเคเนาะพี่น้องมาเผาพี่ยูแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดงานต่อ เดี๋ยวจะมาบอกกันใหม่แม่ตู้ก็ยังกลับไปหาพี่น้องคือเก่านะคะ จบคลิปเหมือนเดิม เดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ